我菜大头，
อ๋อด้วย
带主命。
อ๋อสูงๆนะ ติ๊กใจติ๊กเหลอ่ะ
เข้าไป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 เร็วๆฝนตกเข้าไป
เฮงๆนะ
เฮงๆ ทางจงจอย
เฮงๆนะ
โอเค มั่งมีสีสุขอายุมั่นขวัญยืนคิดเงินขอให้ได้เงินคิดทองขอให้ได้ทองคิงเกียร์คิงเกียร์วัดใช้ตัวทางเพลงอังเฮงเฮงรวยรวย สุขภาพแข็งแรงเฮงเฮงรวยรวยใช่ ใช่ ใช่ใช่ใช่ พ่อปู่หญิงโกหงประธานพรและเจ๊จวงเจ๊กัญญาและทีมงานสุขภาพแข็งแรงเฮงเฮงรวยรวยมั่งมีสีสุขร่ำรวยเงินทอง
ไม่เดี๋ยวก่อน ไม่ให้มันเสร็จ น้องใหม่แล้วเอามา เอาซองเดี๋ยวให้เฮียต๋องเลย
อาเจนาเจนา
เฮียต๋อง
ครับครับ
มาแค่เอาเจ๊ให้